มุกไม่ได้ให้แบบเจอเหมือนเจอผีนะเจอกล้องเหมือนเจอผี
สอยสอย วันนี้ฟังสอย
ครับผม
เออซอยบ่ได้กับปีนเอา
สอยบ่ได้กับ แย่เอาปีนเอา
สามีก็ว่าสอย
แก้วครับผม
อืม
เถอะ
สุดยอด
มาอยู่นี่ก็มีแต่ความม่วนนะครับเนาะ ม่วนคือเก่า
แมน
ผมกำลังฝึกเล่นตลก
มันคือเก่า
ม่วนคือเก่ามาอยู่นี่ครับ
เมื่อกี้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องไปที่เคารพรักครับผมเป็กกี้สายจวดกลับมาเลยครับ หลังจากที่ หายหน้าหายตาไปหลายมื้อครับผม
ไม่กี่สายจวดไม่ยอมจวดเลย
<laughs> กลับมาแล้วครับ
แล้วล่อมาแล้วล่อมา
อะไรนะ
กลับมาแล้วครับวันนี้ครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ค่ายกกแต้เหมือนเดิมครับ มาหาทีมงานครับ มาหาพี่โจมาหาพี่วุฒินะครับผม มาพอกันคือเก่าครับ มาเบิ่งครับว่าพี่ๆเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังกันอยู่นะครับตอนนี้ครับสวัสดีพี่โจครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรพี่โจตอนนี้
ผมมือแห้งครับดูดิไปซื้อวัสลีนมาทา แต่เมื่อวานแตกเจ็บหมดเลย อากาศมันหนาวหลายวันติดแห้ง เลือดมันมือจะเลือดมันเขาเรียกว่า บางอ่ะ
ตอนนี้มันฤดูอะไรพี่โจ
หนาวเลยครับ
มันหนาวแล้วเหรอ
แต่4 วันนี้มันหนาวที่สุดในรอบปีแล้วหนาว หนาวแบบหนาวฤดูหนาวอ่ะแต่คือฤดูหนาวที่ผ่านมาไม่หนาวขนาดนี้ มันแม่งหนาวจนมือแตกมีวันเลย
มันเกิดอะไรขึ้น
อะไรเขา
อ้าว สวัสดีพี่วุฒิครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำอะไรครับผม
FC ช่องกกแต่สายจวดเพชรโป๊กครับจานบุญ จานบุญ
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปตีเหล้าเพียงข้างนะ
ไปจวดเนาะ
ไปจวดบ่
เจ้า
ได้มาแล้วบ่ หรือว่าต้องไปซื้อ
ไม่มีขวดนึงอยู่
โอเคครับ
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวออกไปนะครับ
นะครับ ตอนนี้กำลัง เกิด คนหล่อคนหล่อ
ไม่คนรอ
ปลากระป๋องตา เห็นไหมหนาเราแบบคือจังปลากระป๋อง
อืม
ไม่เอาเนาะ
เกาหลีเนาะ
เอาเกาหลีมา
เกาหลีไหมพี่พุทธ
ครับนี่ก็กำลัง ตัดคลิป
โอ้
หน้าปกอยู่นะครับ
อันนี้ใครพี่
อันนั้นพระเอกเกาหลี
พระเอกเกาหลี
พระเอกเกาหลีเนาะ
ชื่อเขามีชื่อว่า
เอียงก่อนละ
บุช
แดจังกำวะ
เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ใครครับพี่
นะ ที่อาจารย์ตั้งให้
อ๋อแดจังกำบ่
อันนี้ ชื่อเกาหลี เดี๋ยวยังกำมันถ้ากลับกันนะพี่
อะไรนะ
ถ้าภาษาบ้านเราก็จะเป็นดำช่างแก หอมปากหอมคอ
คล้ายๆพี่หลิว
พี่ดิว
หลิวเตอหัว โอ้ดาราเนี่ยนักแสดงเนี่ย
โอ้ ดาราได้นี่ พี่ดิวนี่ดาราเลย
อืม
แต่พี่วุฒิล่ะ ลาลาเหมือนกันเนาะ
เออ
ลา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  เอา
โอ้สวัสดีครับสวัสดี
โอ้ย
สวัสดีครับ
พี่ศักดิ์ครับผมโอ
สวัสดีครับผม
้ยเป็นไงเนาะครับ
สักกลินมะขามเปียกครับผม
ครับ
รายงานตัว
พระเอกว่ะ พระเอก
หลายมือหลายมือหลายขึ้นบ่ได้พอหน้านะครับ
พระเอกนะครับพี่วุฒิเรียกพระเอก
โอ้ย ไปวันพฤหัสมาวันศุกร์หลายมื้อหลายคืน นาย
นานายทราบ
นายชาติว่าซั่น
อู้ บัดเจ้าของไปแต่บุญบ้านเขาจะมา
เออยังลอยเขาตากันโอ้ยตะกะเตียนกันยะ
แม่งใหม่เออ
เขากล่องน้ำเนาะ
ถอดเสื้อตัวในออกเลยคันที่ใส่
มันหล่อมากเลยใช่ไหม
คิดตาเขาเลย
คือ ฮิปเตอร์ฮิปเตอร์มันลำบาก
ฮิปเตอร์มันลำบาก
ตัวนี้แล่นผ้าน้ำมักจับมานะครับจังไรปานนี้
อุ๊ยอาจารย์ออกแบบ
ไม่
ถ้า
ออกแบบให้
ได้มาง่ายๆเลย
ได้ถ้าขายนี่ขายตัวจักบาทครับขายบ่เสีย
ต้อง ถามสื่อละหาล้านบ่ขายเนาะ
ขายต่อบ่ครับ
เอาประมูลที่1 บาทครับ
ผมเริ่มประมูลที่ 1 บาท
โอ้ยบางงานถามสื่อหาล้านบ่ขาย บันเทิง ประมูลที่1 บาท
ก็ไปเรื่อยๆก็คือ รอ FC เรื่อยๆนะครับ
อ๋อ
อืมครับ
เป็นกำลังใจนะครับ
แต่จะไปหยุดอยู่ที่กี่บาทพี่ น่าจะประมาณ10 ล้าน
เมื่อวานนี้ก็ถ่าย MV
บ่ครับ
เห็น
ผมว่าคันปานบ่ต้องปานนั่นหรอกพี่เขาถือเหล้าขวดน้อยมาแลกผมก็ให้อยู่
เออเดี๋ยว
<laughs> ย่อม
มือแรกก็ <laughs> ยอมจำนวน
<laughs> อีหลี
ก็เริ่มต้นที่1
เลย
ขวด
จบไปที่1 ขวดนะครับ
เออจบไปที่1 ขวดนะครับ
อันนี้พี่เมื่อกี้เมื่อวานนี้นะครับ
ครับ ไปหมู่บ้านเนี่ยครับ
ถ่าย MV
แม่นครับถ่ายเมื่อวานนี้
ก็ฝาก
อืม
ไว้ด้วยนะครับ
รอ ตอนนี้กำลังรอเสียงนะครับเนาะรอเสียง
ครับแม่นครับรอเสียงมาจานไม้กำลังมิกไห้อยู่ครับ
แต่ว่า
ไม่โดนครับ
ไม่โดน
ครับไม่โดนไม่โดน
อู้ไม่โดนว่าซั่น
ไม่โดนหรอกครับ
cover เพลงจบแบบเท่ๆ
จบแบบที่ใช่
จบแบบเท่ๆนะครับรอติดตามกันครับผม
ครับผม ก็ฝาก24 ชั่วโมงนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เต็มที่ครับ
อันนี้ปกคลิปช่องไผครับนี่
ช่องอาจารย์วุฒิได้ยังไงแนวได้ถามแล้วอยู่
อ๋อ
โอ้ยคือเฮ็ดแบบนี้
แต่งไปเรื่อยๆเริ่มพังไปแล้ว <laughs> ที่แดงมากดี ทุกตายอย่างเนี่ยเดี๋ยวเอาโป๊กเขียนซื้อ
สีท้องฟ้าไปไหน ไม่เอา
เอาท้องฟ้าเลยพี่
อันนี้เมฆครึ้ม
นี่เหรอ
อย่างนี้บ่
นี่มันเลื่อมตาเลย หรือจะเอาแบบสีรุ้งนี่เนาะเพิ่นมักสีรุ้งครับ
อืม <laughs>
ผมเอาอีหลีเดะผมบ่ได้เว้าเล่นเดะนี่
อันไหนครับ
ก็ให้แบบ
นี่เรามักสีรุ้งนี่แหม
เป็นภาพศิลป์แบบให้มันเป็นสีสัน
ที่เป็นศิลปะ
ผมนึกว่ามันเป็นที่จอบ่แม่นบ่
ครับ
บ่แม่น
บ่เอานึกว่าเอาจอคอมเป็นแนวนี้ติบ่ที่แท้บ่แม่นนะครับ
บ่แม่นครับ มันเป็นสีรุ้งครับเนี่ย
นึกว่าคอมช็อต
นึกว่าคอมจอ
นี่แกชอบสีนี้นี่ นี่ อันเอาออกเพิ่นก็บ่ยอมนั่นๆๆๆ
ไม่ผมอยาก ให้เป็นงานศิลปะสีสันนะครับ
อ๋อเป็นสี
อ๋อสดใสเนาะครับ
ครับ
สดใส
สีสัน
นิดนึงนะครับ
โอเค
เอาเลยเดะนี่
ครับ
ใส่คำเลยเนาะ
ใช่
โอ้สุดยอดอีหลีเดะ วันนี้ เราเถียงกันมาตั้งแต่ตอนบ่ายนะครับปกตัวนี้ทำประมาณ3 ชั่วโมงยังไม่เสร็จ
โอ้โห
สุดยอดเลยบ่แม่นละเอียดเดะครับบ่ลงรอย <laughs> บ่แม่นเรือ
คือว่าเราจะทำให้เป็นเอกลักษณ์นะครับที่ปกอย่างเงี้ย
เอ้า อ๋อ แจ๋ว เดี๋ยวผม
มันก็ เอาศิลปะเข้าไปด้วยนะครับ
ต้องพยายามเอาใจอาจารย์วุฒินะครับ
ครับ
ครับ
โอเคได้ผมไม่ปาดแล้วได้
ก็คือให้ออกมาดีสุด
โอ้โห ครีเอทีฟเรานะครับ สุดยอด
นั่งคุมงานเองได้เลยนี่
ยอมนะครับบ่ได้แล้วก็บ่เอาเนาะ
บ่ นะครับต้อง
เพลงอะไรนะ
คุมงานอย่างเดียว
ไม่
ปีใหม่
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 ที่
อ้าย
ไอ้เฝ้ารอ
ที่ได้เฝ้าดาว
ปีใหม่เนาะ
เพลงแต่งเองบ่ครับ
ไม่ครับเป็น FC เพิ่นเอามาให้
โอ้ลองไก่ให้บ่ครับ
แม่นครับใส่คอร์ดใส่หยังให้
เรียบเรียงใหม่
อืม
ขอรับ
เพิ่ม
ผมเอาสีขาวนี่
เนื้อร้องทำนอง
ตัวหนังสือนี่ เนื้อร้องทำนอง
ครับ
ปีใหม่
บ่
ไม่มาลายหรือไม่ม่วนวะ
บ่แม่นแม่นหรอบ่ครับนี่
ฮะ
บ่แม่นแม่นหรอบ่
ก็เริ่มเข้าขั้นนะอีกจักหน่อยคือปลด skill ตับแข็งนะครับ
จักหน่อยนะ <laughs>
ตัวนี้เป็นเลเวลสุดท้ายครับ
เหลือ
แล้วก็หาหมอเลย
ปลด ปลดล็อก skill ตับทองคำ
ครับ ถ้านอนเกิน10 ครั้งบ่เดี๋ยวให้ที่นอนทองคำ
<laughs> อันนั้นต้องพี่โจแล้วเขาได้ไปแล้วนะพี่โจนะ
เอา
<laughs> พี่โจเขาได้ไปแล้วพี่เขาเลื่อนขั้นไปแล้ว
ห้ามลอกเลียนแบบเนาะ
เต็มที่นะครับเอ้าเรียกมุกหนึ่งเลยครับ
ครับ
มุกหนึ่งบ่
อะไร
เรื่องผมอ่ะ ไว้ใจหวี ถ้าเรื่องเนี่ย ไว้ใจผม
โอ้ย พี่วุฒิเป็นไงพี่
ไม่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 ครับ
ผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้
พี่วุฒิแกรักครอบครัว
ผม
โอ้ย
ผม ไม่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 ครับ
ให้ปล่อยมุกไม่ได้ให้แบบเจอเหมือนเจอผีนะเจอกล้องเหมือนเจอผี
สอยสอย วันนี้ฟังสอย
ครับผม
เออซอยบ่ได้ก็ปีนเอา
สอยบ่ได้กับ แย่เอาปีนเอา
สามีก็ว่าสวย
แก้วครับผม เถอะ
สุดยอด
มาอยู่นี่ก็มีแต่ความม่วนนะครับเนาะ ม่วนคือเก่า
แมน
ผมกำลังฝึกเล่นตลกครับ
มันคือเก่า
ม่วนคือเก่ามาอยู่นี่ครับครับผม
พี่เป๊กกี้ กำลังฝึกเล่นตลกอยู่ครับ
กำลังเราต้องตบมุกกันใช่ไหมพี่ต้องมีมุกมีอะไรใช่ไหม
ครับ เพื่อจะให้มีเพลงแล้วก็มีหนังแล้วก็มีตลกอย่างเงี้ย
อืมครับเราต้อง
ครบ ครับครบ
อยู่ด้วยกันบ่อยๆต้องเล่นให้เข้าขากันเนาะ
ครบวงจร
เราต้องแบบเป็นนักแสดงนักร้องที่ครบเครื่องนะครับ
ครบเครื่อง
ครับ
แต่ว่า
ครับผม
เพิ่งจะหัดเล่นตลกนะครับ
ครับ
ยังไม่คล่องเท่าไหร่
ยังไม่คล่อง
เรา
ครับ
โอ้
โอ้ย
ย ตัวที่
ส่งมาอย่างนี้ก็ตายเลยสิ
นี่แหละแบบ
ครับ
ไปอยู่ชลบุรีไปอยู่ไทยดนเว่าเราบ่ค่อยแข็งเลย
อืม
ก็ว่าไป
นะครับโอเคครับผมเอาเนาะหัวมวนกันซ้ำนี่แหละครับ
ก็เพื่อน อาจารย์ก้องศิลป์เนี่ย
ครับเอา
บ่แนวกินนี่ กินบ่ทุกอย่าง
ครับ
ครับ
เนาะ ยกเว้นอย่างครับอาจารย์
ผมถ้าเป็นสัตว์บกนะครับ
เป็นสัตว์บก
บ่กินแต่รถ กับรถไฟครับ
รถกับ ไม่
ว่ามันแล่นไวเนาะไผสิไปกินได้
มันแล่นไว้แล่นบ่ทัน โอ้บ่แม่นว่ากินบ่ได้คือว่า
สัตว์ป่านี่บ่กินแต่ฤาษี
กินได้อยู่แต่ว่าเฮาแล่นบ่ทัน
มันสิบาป
ครับว่าบ่กินแต่ฤาษี
เออคันเป็นงัวน้อยนี่ต่อยเขาไล่เขาเบิดตัวเลย
อืม
บ่ต้องยำนะครับคันเป็
อากาศ
นสัตว์ปีกเนาะ
สัตว์ปีก
บ่กินแต่เครื่องบินครับ
กับยานอวกาศ
กับยานอวกาศโอ้โหน้องใหม่ต่อยบ่ถึงครับสาวต่อยบ่ถึง ถ้าเป็นสัตว์น้ำก็บ่กิน
สัตว์น้ำ
เรือ
แต่เรือดำน้ำนะครับ
ดำน้ำมันเอามันบ่ได้มันได้อยู่เลย
ฝากไปซ้ำนี่ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผมเอาซ้ำเนียซ้ำเนียครับโอ้ยเนี่ยนะครับ
โอ้ยพอได้หัวอยู่แต่ละเนาะ
พอได้หัวอยู่เนาะครับโอเคครับผม
จังแห้งจังแห้ง
พอได้บอกเนาะหัวมันครับสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับผมโดนๆได้มาเทื่อครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ก้องครับสวัสดีพี่วุฒิครับผมแล้วครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ
โชว์ skill ลิ้น เห็นงาน